ไม่สุกลงไม่ทัน ข้าวยังไม่เดือดเลย ตักนี่ไปครึ่งหนึ่งก็ได้ เพราะกูก็มีมากมันติดต่อ นี่ด้วยป่ะ ระวังตก
ไฟมอไซค์
เราไปเดินมา
ไฟมอไซค์
ไปมอไซค์เลย ให้กระเป๋ามันให้ไว้นะ ลูกรถเลยคนนี้เลยนอกจาก
เรียบร้อยนะครับพี่
เรื่องถามว่าขับมอไซค์ใช่ไหม ฝนตก
ตายจะว่าตองไปที่เลยตาย โอ้ยเราโม่เราไปเลยนาว เจ้าแล้วนอกได้อะไรเมียได้เกียรติทองด้วย โดดำ โดดำ แล้วเอาผ้าแล้วก็เอา
100แล้วก็140
ไอ้ข้างบนมีรูปเยอะ ตัวนี้เขาเอาอะไรรู้ป่ะ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบตัง ตู้ข้างหลัง
ไม่มีรูปเลยเหรอ
ก็มีอยู่คันนึงเนี่ยเหรอ
ได้ราคาพี่ ครับพี่ ผมสแกนจ่ายแล้วนะครับผม